วัดธรรมกายแถลงผ่านสื่อให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นทุกจุดทุกโซน
วันที่ 16 กุมภาพันธ์ วันนั้นท่านรองแล้วก็ท่านตำรวจ แล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐในส่วนอื่นๆก็มาด้วย และพระจำนวนใน 14 รูปเนี่ยทุกรูปที่ไม่อาการอาพาธหนัก หรือว่าไม่ไปต่างจังหวัด หรือว่าต่างประเทศเนี่ยก็มารายงานตัวเรียบร้อยแล้ว รับทราบ ขั้นตอนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แล้ว เรียบร้อยหมดทุกอย่างเข้าใจตรงกันหลวงพี่ก็เลยมีหน้าที่ที่จะพาเจ้าหน้าที่ไปดูที่ต่างๆหมดแล้วเพียงแต่ว่าพอมาเกิดเหตุการณ์ว่าบ่ายสามออกไปหมดทั้งพระทั้งโยมเนี่ย ต้องเรียกว่าการประกาศครั้งนั้นของอธิบดี DSI เป็นการเรียกแขกซะเอง
เราได้ข้อมูลจากชาวบ้านในละแวกนั้นว่าพื้นที่โซน A ที่ตั้งโรงพยาบาลมีเครื่องจักรทำงานมาหลายวันแล้วณจุดนี้ห่างจากประตูหนึ่งไปไม่ไกล เราพบพื้นที่เพิ่งขุดใหม่ มีกล้องวงจรปิดติดตั้งไว้ ข้างแนวรั้วชาวบ้านมีร่องน้ำถึงสแลนสีเขียวยาวตลอดแนว ขณะทีมข่าวกำลังเก็บภาพพื้นที่โดยรอบ เราพบเจ้าหน้าที่ DSI ชุดนี้โดยบังเอิญ เมื่อเราเข้าไปสอบถาม ก็ได้ข้อมูลว่า ฝ่ายความมั่นคงต้องการเก็บภาพมุมสูงเพื่อนำไปวิเคราะห์สภาพพื้นที่
บรรดาลูกศิษย์ของวัดธรรมกายบอกว่าพวกเขาต้องการจะปกป้องพุทธศาสนา และขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังบุกรุกพื้นที่ส่วนของพวกเขาไป จากการลงพื้นที่ในวันนี้เราพบว่าในบางจุดนั้นเป็นจุดที่น่าสงสัย โดยเฉพาะฝั่งของโรงพยาบาล มีการขุดคลองคล้ายๆกับวางยุทธวิธี เพื่อป้องกันเจ้าหน้าที่เข้าไปในบริเวณของวัด จุดตรงนี้คือจุดประตูที่ 4 นะครับ ประตู 4 ตรงบริเวณคลองแอล นี่คือสะพานที่มีการข้าม สองฝั่งนี้ ฝั่งด้านนี้คือที่เห็นหลังคาสีขาวก็คือเป็นโกดัง โกดังฝั่งนี้เป็นของวัดธรรมกายนะครับ เจ้าหน้าที่ตั้งข้อสงสัยว่าบริเวณตรงชายคาของโกดังแห่งนี้ มีอุปกรณ์ชนิดหนึ่งเป็นเหมือนคล้ายๆกับจานดาวเทียม แต่เป็นเครื่องทวนสัญญาณหรือส่งสัญญาณบางอย่าง เนื่องจากว่าฝ่ายนิติวิทยาศาสตร์นั้นได้ข้อมูลมาว่าเมื่อวานนี้ บริเวณจานดาวเทียมแห่งนี้ได้มีการส่งทวนสัญญาณไปที่บริเวณอาคารที่เป็นอาคารแห่งนี้ ก็คืออาคารลูกโลกทรงกลม ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบว่ามีการส่งสัญญาณหรือทวนสัญญาณเรื่องอะไร และเป้าหมายของวันนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ต้องการเข้าไปรื้อเจ้าอุปกรณ์ตรงจุดนี้ จุดที่ 2 ตรงจุดนี้เลยมาจากประตูหนึ่งมานิดเดียวฝั่งของโรงพยาบาลนะครับ ตรงนี้คือพื้นที่ของวัดธรรมกาย สีเขียวนี้จะเป็นเหมือนกับ รั้วแนวขอบรั้วเนี่ยจะมีการขึงสแลน คือการก่อสร้างรั้วยังไม่แล้วเสร็จ จะมีการขึงสแลนสีเขียวเอาไว้ แต่ข้อมูลล่าสุดจากการบินสำรวจ พบว่าตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไป 1 2 3 4 5 มีการขุดคลอง จำนวน 5 คลอง ความลึกนั้นสามารถที่จะ ปล่อยน้ำที่อยู่ในบึงแห่งนี้เข้าไปยังคลองทั้ง 5 ได้ เจ้าหน้าที่สงสัยว่าเป็นยุทธวิธีของวัดธรรมกายที่ต้องการสกัดกั้นเจ้าหน้าที่ไม่ให้บุกเข้าไปในพื้นที่ ไม่ให้นำรถบุกเข้าไป ถัดจากตรงนี้ไป มาสักระยะหนึ่งตรงนี้จะเป็นแนวรั้ว ตลอดแนวรั้วเจ้าหน้าที่พบว่ามีการวางถังน้ำมัน 200 ลิตร ตลอดแนวรั้ว
ข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้บอกว่าโซน A คือจุดที่เจ้าหน้าที่ต้องการเข้าไปยึดพื้นที่ แต่ต้องผ่านค่ายกลวัดธรรมกาย ซึ่งยังบอกไม่ได้ว่ามีอะไรซุกซ่อนไว้มากกว่าที่เห็นหรือไม่